7จิตวิทยาที่ทำให้คนอื่นเกรงใจคุณ บางทีคนที่อ่อนโยนที่สุด กลับเป็นคนที่ทำให้คนอื่น เกรงใจได้ลึกๆ โดยไม่ต้องใช้เสียงดังเลย มันดูย้อนแย้งใช่ไหม แต่ความจริงคือคนที่เคารพตัวเองเงียบๆ มักส่งพลังที่คนรอบตัวสัมผัสได้ชัดเจนที่สุด ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าใจดีจะเหนื่อย หรือรู้สึกว่ามีใครล้ำเส้นคุณบ่อย ลองฟังทั้ง 7 ข้อนี้อย่างสบายใจ มันอาจสะท้อนตัวคุณที่แข็งแรงกว่าที่คิด 1. คนที่นิ่งเพราะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ต่างจากคนที่นิ่งเพราะยอมจำใจ ความนิ่งแบบแรกทำให้คนรอบตัวเกรงใจ เหมือนทะเลที่สงบแต่ลึก ใครก็ไม่กล้าทำให้ปั่นป่วน 2. คนที่คุมอารมณ์ได้ คือคนที่ใจมั่นคงจนใครก็ไม่อยากทำให้เสียศูนย์ เหมือนต้นไม้ใหญ่ที่ลมแรงแค่ไหนก็ไม่ล้ม พลังแบบนี้ทำให้คนหยุดคิดก่อนจะทำร้ายความรู้สึกคุณ 3. คำพูดที่ชัดและอ่อนโยน มีพลังมากกว่าคำที่ดังและสับสน ประโยคธรรมดาอย่าง ฉันไม่สะดวก หรือ ฉันอยากขอเวลาสงบ ทำให้คนฟังรู้ว่าคุณจริงใจกับตัวเอง 4. การตั้งขอบเขตอย่างอ่อนโยน ไม่ใช่การผลักใครออก แต่คือการปกป้องหัวใจตัวเอง มันเหมือนวาดเส้นบนทราย ที่บอกว่า ตรงนี้สำคัญกับฉันนะ 5. คนที่จัดการชีวิตตัวเองได้ดี มักมีออร่านิ่ง ๆ ที่ใครก็สัมผัสได้ เหมือนห้องที่สะอาด ใครก้าวเข้ามาก็ไม่อยากทำให้รก พอคนเห็นคุณชัด เขาก็จะระวังใจตัวเองให้มากขึ้น 6. การพูดความรู้สึกด้วยความซื่อสัตย์ไม่ใช่การอ่อนแอ แต่เป็นการให้ค่าหัวใจของตัวเอง เมื่อคุณพูดอย่างตรงไปตรงมา คนฟังก็จะเกรงใจ เพราะเขาเห็นว่าความรู้สึกของคุณมีน้ำหนัก 7. คนที่เลือกตัวเองโดยไม่รู้สึกผิด ส่งสัญญาณเงียบๆว่า ฉันเห็นค่าตัวเอง เมื่อคุณปกป้องเวลา พลังงาน และความสงบของคุณ คนอื่นก็จะปฏิบัติกับคุณแบบที่คุณปฏิบัติกับตัวเอง สุดท้ายนี้ คุณไม่จำเป็นต้องแข็งกร้าวเพื่อให้ใครเกรงใจ แค่ซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง และยืนอยู่กับคุณค่าของตัวเองอย่างสงบ พลังของคุณก็จะชัดขึ้นสำหรับทุกคนที่ได้อยู่ใกล้